นี่เวลาโดนแบบแดดนะ สวยมาก
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ Papapha จะกลับมาสอนทำเล็บกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใครเป็น FC ก็จะรู้ว่าเราคลั่งการทำเล็บมากๆ ครั้งนี้เราจะพิเศษหน่อยนะคะ เราจะทำเล็บเจล เป็นผสม glitter ไปกับโพลีเจลนะคะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาสวยหรือเปล่านะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วตามมาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน step แรกของเราเราก็ต้องเตรียมหน้าเล็บกันก่อนเนาะ เตรียมหน้าเล็บเนี่ยเราต้องใช้ตะไบนะคะ นี่ค่ะ ตะไบ100/180นะคะ ชั้นที่น้อยสุดมาตะไบบางๆเบาๆแบบนี้ก็พอเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อเราจะเตรียมหน้าเล็บไว้ เราก็จะมีการเหมือนดันหนังลงไปด้วยนะคะ ตรงหนังนี่สำคัญมากเลยนะคะ เตรียมเล็บให้ครบ แล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลย มาค่ะ พอเตรียมหน้าเล็บเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้มันจะมีหลายสีมากๆเลยอะโพลีเจลเนี่ย อันนี้มันจะเป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้มันจะออกเป็นสีขาว จริงๆมันต้องใช้สีใสทุกคน เพราะฉะนั้นนะมันอาจจะไม่เป็น เราบีบออกมาก่อนนะ บีบออกลงกระดาษหรือลงอะไรก็ได้นะ ที่ใสๆแบบนี้ เนี่ยมันกลัวจะใสไม่พออ่ะ เดี๋ยว Papapha จะใช้ UV เจลช่วยด้วยนะคะ อันนี้ทดลองให้ดูเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำแล้วมันจะเป็นมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ เห็นป้าตัวนี้มันใสมากเลยอ่ะ อิจฉาความใสของเขา เอาปนสองอย่างจะเป็นยังไงทุกคน อันนี้เราไม่ใช่ร้านถูกปะ เราเป็นหนูทดลองต่างหาก หนูทดลอง ใช่ หนูทดลอง ทดลองให้ทุกคนรู้เลยว่าใส่สองอย่างแล้วจะเป็นยังไง ใส่สองอย่าง กากเพชรนะคะ มีสองอัน ก็จะใส่สองอันเหมือนกันค่ะ จริงๆเราอยากได้กากเพชรใหญ่มากกว่า ปนกันนะคะ เห็นชัดไหม โอ้ นี่ค่ะ เราก็เอากากเพชรนะมาผสมกับโพลีเลย โพลีเจล แล้วก็เจลเลยนะคะ ให้เขาเป็นหนึบๆ จึบๆ หนึบๆ กลัวสีมันจะขุ่นอย่างเดียวทุกคนเห็นไหมมันจะดูเป็นฟองๆหน่อยๆอ่ะ มันไม่เงาอ่ะ มันไม่เงาอ่ะ หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดู ตอนที่ขัดเงาแล้วมันจะเงาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาลองดูนะทุกคน โอเค เอาอย่างนี้เดี๋ยว Papapha ลองไปทำก่อน สักเล็บสองเล็บ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหน ว้าว perfect อะโอเคค่ะ Papapha พร้อมแล้ว <laughs> ไปลองทำมาแล้วนะ พร้อมแล้วค่ะสองเล็บ โอเค เรามาลองทำกันเลย อันนี้ทำจากฟอยล์เนาะทำดีมากเลยอะตอนที่มันลองฟอยล์อะมันไม่มีหลุมอากาศเหมือนตอนที่เราทำจากไอตัวเล็บที่มันครอบอะไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ โอเค เราก็ทำแบบบ้านๆนะทุกคน อันนี้ซื้อมาใน Shopee ค่ะ นี่ลอกมาแบบนี้ ปั๊บเขาให้ ตัวนี้ก็ไม่เคยใช้มาก่อนเลยอะดูเขาทำมาดูเหมือนง่ายมาทำเองเอาทำไมทำไม่ได้ ก็คือเขาต้องบีบตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงเส้นๆเนี่ยนะ บีบลงไปแล้วก็ให้มันติดแค่ตรงนี้ <laughs> เขาไม่บอกอะเนาะเราก็ไม่รู้อะแล้วก็เอาเล็บอะเสียบเข้าไปเอาเสียบเข้าไปแบบนี้อย่างนี้ ดูเหมือนจะง่ายนะทุกคน แต่ว่ามันจะมีความเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเล็บ Papapha มันเงื้องขึ้นอะมันมีความเปิดหน่อยๆทุกคนเพราะฉะนั้นต้องฉีกตัวนี้ด้วยเข้าไปแยงใส่เข้าไป เราต้องการให้เขาบานออกเราต้องติดออกมาแบบอย่างนี้ ติดออกมาแบบให้ห่างๆกันทุกคนห่างๆอย่างนี้ ตรงนี้คือต้องแนบหมดเลยนะนี่แนบประมาณเบอร์นี้ นี่ประมาณอย่างนี้เห็นปะเราต้องดูระนาบนี้ด้วยไม่งั้นอ่ะมันจะกดลงกดเล็บเราลงค่ะทุกคนอ่ะลูบๆแบบนี้โอเคได้แล้วก็ ทา primer ไปก่อนนะ ทำไมเหมือนเบี้ยวนะหรอ โอเคบางค่ะให้เล็บมันติดดีเนาะก็ทา base coat ลงไปค่ะบางๆเหมือนกัน หนึ่งชั้นห้ามโดนเนื้อนะ Papapha เพิ่งรู้ว่าห้ามโดนเนื้อพอโดนแล้วมันจะร้อนทุกคน เนื้อร้อน แค่นี้เองค่ะเราก็ไปอบ60 วิ พออบเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาตัวนี้ที่เราผสมไว้เห็นไหมพอเราผสมเสร็จวางไว้อะเขาก็มาใสเฉยเลยอะใสเองโดยอัตโนมัติแต่มันค่อนข้างที่จะไม่หนืดเลยทุกคน เกี่ยเขาขึ้นมาค่ะวางเขาลงไปในเล็บเลย Papapha ทำทีเดียวนะบางคนเขาเซียนอะเขาว่าทำหลายรอบแต่ว่าเราทำทีเดียว นี่ค่ะเกี่ยหมุนหมุนแบบนี้ให้เป็นก้อนแบบนั้นเลย <laughs> แล้วก็ใช้พู่กันนะชุบแอลกอฮอล์ค่ะนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเห็นไหม ไปที่ ตรงนี้ก่อนแตะวางแตะวางเหมือนปั้นรูป ปั้นดินปั้นอะ เหมือนง่ายเห็นไหมทุกคนค่อยๆเขี่ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ลากมาค่ะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ลากมา ขนาดแลดูหนานะแต่ตอนนู้นที่ทำเองอะหนากว่านี้เยอะจะพูดเลย ตอนที่ไม่ได้มีตัวนี้รองอะ หนากว่านี้เยอะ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 ตรงนี้เราต้องเกลี่ยให้มันได้ทรงที่เราอยากได้เลยนะ Papapha จะชอบเป็นทรงตรงๆเนาะแล้วแต่ใครชอบแบบแหลมๆก็ทำให้เขาเป็นแหลมๆได้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยตามความรู้สึกถ้าพู่กันเขาแห้งก็ไปจุ่มแอลกอฮอล์อีกแค่นั้นเองค่ะ เกลี่ยมาเรื่อยๆมันทำง่ายมากเลยอะเวลาเรามีแอลกอฮอล์เห็นไหมมันจะไม่ติดเลยเราก็เกลี่ยให้เขายาวๆเขาก็ยาวมาค่ะ เกลี่ยให้เขากลับไปเขาก็กลับไปค่ะน้อยไปแล้วก็เอามาเติมค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้มาเติมตรงนี้นิดนึงสมมติมันน้อยไปก็เติมได้อย่างเงี้ย แล้วตรงนี้สำคัญมากเลยนะ ตรงระหว่างแบบเขาเรียกว่าระหว่างตอนต่ออะ Papapha เคยทำแล้วมันบางอะมันหักตรงเนี้ย เราจะต้องเสริมเขาให้แข็งแรงหน่อย ฝั่งนู้นเราจะมองไม่ค่อยเห็นเห็นปะเพราะว่าเราทำเองไงมันก็จะเป็นแบบนี้อะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆเขี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปเรื่อยๆให้เขาหนาเท่าๆกันหมดค่ะ เห็นไหมมันจะไม่มีตะปุ่มตะป่ำเลยนะมองแบบเนี้ยมันจะเรียบมากค่ะ โอเคได้แล้วอ่ะเนี่ยแค่นี้เองทุกคนเราไปอบ20วิก่อนนะคะขั้นตอนแรก20วิ พอเราอบ20วิเสร็จนะเราก็จะใช้ตัวเนี้ย Papapha ก็คือที่คีบธรรมดาเนี่ย หนีบเขาค่ะให้ทรงเขาเล็กๆเล็กๆไม่ให้มันบานมากค่ะหนีบไว้ หนีบค้างไว้ประมาณนับ1ถึง30อะไร60ประมาณเนี้ยมา1นาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี้ย นับไปเรื่อยๆบีบเขาไว้ค่ะเขาให้เขาทรงเขาแบบว่าได้ดั่งใจเราค่ะพอเราบีบค้างไว้เราก็ไปอบต่ออีก60วิก็เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับการทำทีเดียวนะคะไม่ต้องทาสีหรือว่าใส่กากเพชรอีกทีหนึ่งแล้วแน่นมากทุกคนสวยมากปัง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 ปี้ค่ะ60วิจัดไป ลืมบอกทุกคนไปค่ะถ้ามันยังไม่แห้งอันนี้เราจะแกะออกก่อนนะคะนี่1ครั้ง ตรงนี้ค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเขายังไม่แห้งดีเหมือนมันยังดูแบบว่านุ่มๆนิ่มๆอยู่เราก็อบอีก60ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาจัดแต่ง <laughs> จัดแต่งทรงกันแล้วเราจะทา top coat แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วทุกคนปังมากเขาบอก ง่ายด้วยนี่นะคะทุกคนได้แล้วเราจะเอาตรงตะไบที่มันหนาสุดเลยนะคะมาตะไบเข้าทรงตรงนี้ก่อนค่ะ คือตะไบเหมือนเราตะไบเล็บเลยเนี่ยเขาจะค่อนข้างแข็งแล้วทุกคน ด้านบนนี่ Papapha ก็จะตะไบด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เขาว่ากลับมาเงาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพอเราตะไบแล้วสีเขาก็จะเป็นด้านๆแบบนี้เนาะเอาแปรงนะคะเช็ดเช็ดเช็ดอย่างนี้หน่อยค่ะเช็ดอย่างนี้เราก็ลง top coat ได้เลยนี่ค่ะ เห็นไหมเขาใส่แล้วทุกคนเก็บด้านในตรงนี้ด้วยนะเก็บตรงนี้ด้วยนะนี่ตรงนี้ ตรงนี้มันอาจจะแบบมีความเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยต้องเก็บให้หมดนะคะ นี่ค่ะเราก็ไปอบอีก60วิ2ครั้งเสร็จแล้วแก หลังจากที่รออบเนาะเดี๋ยว Papapha จะไปทำให้ครบทุกเล็บเลยแล้วเดี๋ยวจะให้มาดูทีเดียวนะคะว่าทำครบ10นิ้วเนี่ยมันปังขนาดไหนเนาะเดี๋ยวยังไงเราตามไปดูกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะดูสิคะประหยัดเวลาลงไปอีกเยอะเลยนะแล้วก็กากเพชรนี่คือแน่นมากๆค่ะแน่นสุดๆเลยนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวเราลองออกไปดูนอกบ้านกันบ้างเนาะดูอย่างนี้ดูดำๆไงไม่รู้นี่ค่ะทุกคนเวลาโดนแดดนะ หรือว่าเป็นแสงข้างนอกคือสวยมากๆ เขาจะเงามาวิงมาวับสวยสุดๆเลยอะ่ะแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูเนาะก็แนะนำเลยนะคะเลิศค่ะเลิศ very good ค่ะ very good ให้ดูสองมือ นี่ คือข้างนอกคือสวยมากจริงๆนะทุกคนดู แสงข้างนอกคือ perfect มากๆค่ะ เรียบร้อยแล้วถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ อยากให้ทำอะไรอีกเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ